อยากทำนายหน้า TikTok แบบไม่ต้องลงทุนต้องเริ่มยังไง มีหลายคนเข้ามาเล่น TikTok นะครับ แล้วก็ทำนายหน้าไปด้วย พยายามหาสินค้าขายดี พยายามหาสินค้าที่คิดว่าคนอื่นน่าจะซื้อเยอะ ลงทุนนะครับ เอาสินค้านั้นมารีวิว มาทำไลฟ์สด มาทำคลิป พอทำไปหลายๆคลิปแล้วไม่มีคนซื้อก็ท้อแล้วก็ล้มเลิกไป วันนี้พีชจะมาแชร์เทคนิคที่พีชใช้นะครับ ว่าทำยังไงแบบไม่ต้องลงทุน และไม่ผิดกฎ TikTok ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีที่พีชใช้นะครับ พีชจะเลือกสินค้าที่พีชใช้ในชีวิตประจำวันมารีวิวครับ พี่เป็นคนทำอาชีพ YouTube แล้วก็ให้คำแนะนำแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็แก้เฟซเข้าไม่ได้ สิ่งที่พีชใช้นะครับ ก็จะเป็นพวกไมค์นะครับ ขาตั้งกล้องไฟ อย่างเช่นไมค์ไลฟ์สดตัวนี้นะครับ ก็เป็นไมค์ที่ใช้พูดตรงนี้นะครับ ถ้าคุณสนใจไมค์ของพีชก็กดที่ตะกร้า แล้วก็ซื้อสินค้าได้เลย เลือกสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มาทำรีวิว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณทำอาชีพแม่บ้าน สินค้าที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันก็จะเป็นพวกไม้กวาด ไม้ถูพื้น หรือน้ำยาทำความสะอาด ไม่มีใครรีวิวดีที่สุดเท่ากับสิ่งที่คุณใช้เป็นประจำหรอกครับ เอาสิ่งนั้นนะครับ มารีวิวใน TikTok แล้วบอกให้เขารู้เลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันครับ เอามารีวิว เอามาขาย แม้วันนี้ทำไปหลาย ๆ คลิป ยังไม่มีคนซื้อก็ไม่ต้องท้อครับ เพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ลองมองหารอบๆตัวครับ สิ่งไหนบ้างที่เป็นสินค้าที่คุณต้องซื้อมาใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เอาสิ่งนั้นมารีวิวใน TikTok เพื่อคุณจะได้ทำคลิปได้แบบต่อเนื่อง และไม่ท้อถ้ายังไม่มีคนซื้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดติดตามคลิปได้เลยครับ